สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับ ชาวเครื่องเสียงพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมนะครับ การรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือ 1 มือ 2 จากทางเพจร้านคมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านเด้อนะครับอ่ะนะครับพี่น้องเฮานะครับหลังจากที่นะครับห่างหายนะครับไปโดนนะครับบ่ได้อัปเดตคลิปนะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้โอ้นะพี่น้องครับสุขภาพร่างกายบ่ปานใดพี่น้องนะครับ <laughs> เจ็บป่วยต่อกันหลายมื้อนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆเนี่ยกันแล้วกันเด้อนะครับอ่ะเช้านี้นะครับเช้าของวันที่ 24 นะครับมีนาคม พศ 2567 นะครับมื้อนี้เฮามีตู้ลำโพงนะครับมื้อนี้จะเป็นเรื่องราวของตู้ลำโพงล้วนๆนะครับพี่น้องครับตู้ลำโพงล้วนๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพง PS 12 ของใหม่มือหนึ่งนะครับตู้ลำโพงซับเบสเจบินนะครับ15 นิ้วนะครับของใหม่มือหนึ่งไม้อัด 20 มิลนะครับตะแกรงฉีกสีระเบิดนะครับพร้อมมือจับหูจับไม้แบบนี้นะพี่น้องนี่นะครับเริ่มต้นจากตัวนี้เลยนะครับสินค้าขายดีนะครับของหมดไปนานแล้วพี่น้องนะครับเพิ่งนี้ได้เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับขนาดนะครับซับเบสนะครับกระทัดรัดนะครับออกเบสสไตล์นุ่มๆคุณหนูคุณนายนะครับฟังเพลงเพราะๆนะครับตัวนี้นะครับใครที่ชอบแบบโหดๆนะครับเบสแน่นๆจุกๆนะครับตัวนี้ไม่แนะนำนะครับตัวนี้จะออกแบบนุ่มลึกนะครับฟังเพลงสบายๆนะครับไม่กระแทกหัวใจจนเกินไปนะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับตัวนี้ขนาดน่าอยู่ที่ประมาณ 44คูณ60นะครับสูง 60 ลึก 60นะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่งราคาอยู่ที่ใบละ 1,550 บาทนะครับ 1,550 บาทไม่รวมส่งเด้อนะครับพี่น้องนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับได้อะไรไปบ้างนะครับตัวนี้นะครับนี่จะเป็นเบ้าเสียบแบบนี้พี่น้องนี่นะครับเบ้าเสียบหลังตู้ลำโพงนะครับเบ้าเสียบมีเบ้าเสียบนะครับแต่ด้านหลังนะครับรอบนี้นะครับเราไม่ได้ใส่ตัวของสเปคคอนไปให้เด้อนะครับเพราะตัวนี้ก็ลงทุนเยอะแต่ไม่อยากขยับราคาขึ้นพี่น้องนะครับไม่อยากขยับราคาขึ้นนะครับให้พี่น้องเราได้ตู้ดีๆไปใช้กันเนาะนะครับ 1,590 บาทเท่านั้นนะครับล็อตนี้มาแค่ 12 ใบนะครับล็อตนี้มาแค่ 12 ใบเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ 0630564876 นะครับพี่น้องครับเว้าอยู่นี่กระเทิงเว้าเทิงสิไอพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ <coughs> โอ้นะครับขออภัยเด้อ นะครับเอาแบบเรียวๆศิลปานเฮา <laughs> นะครับมานะครับพี่น้องตู้ลำโพงตู้เปล่านะครับตู้เปล่า12นิ้วพี่น้องงานดี นะครับงานดีไม้อัดแท้15มิลนะครับจะเป็นขอบเหล็กแบบนี้พี่น้อง นะครับ จะเป็นขอบเหล็กแบบนี้ นะครับ นี่แบบนี้นะครับตัวแขนนะครับชุดแขนจะเป็นแบบนี้พี่น้องครับเป็นตัว C นะครับเป็นตัว C นะครับซุกลงไปแบบนี้นะครับเราจะมีตัวล็อกให้ นะครับ ด้านหลังข้างๆไปนี่จะเป็นหูจับ นะครับข้างไปนี่จะเป็นหูจับนะครับใส่แหลมนะครับตอง8นะครับพี่น้องนี่ครับแหลมตอง8เบิ่งเด้อคันเทียมมันสะท้อนแสงนะพี่น้องเนาะบ่ชัดเจน นะครับนี่นะครับจะเป็นแหลมตอง8แบบนี้ นะครับดอกลำโพง12นิ้วนะครับขนาดเท่าใดที่บ่แน่ใจ <laughs> นะครับ4ใบนะครับชุด4ใบนะครับพร้อมชุดแขวน นะครับ4ใบพร้อมชุดแขวนนะครับราคา 5,500 บาทเท่านั้นพี่น้อง นะครับ4ใบพร้อมชุดแขวนราคา 5,500 บาทราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะพี่น้องเด้อนะครับราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ ค่าส่งพี่น้องออกเองนะครับไกลๆนะครับค่าส่งตามจริงนะครับพี่น้องมันมาหนักทางแพ็คนี่แหละพี่น้อง <laughs> นะครับนี่นะครับ สีระเบิดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม้อัดแท้นะครับพี่น้องไม่ใช่ไม้ชานอ้อยไม้ปาติเกิลนะพี่น้องนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามกันได้นะครับชุดละ 5,500 บาทเท่านั้นสุดคุ้มพี่น้องครับไม่ต้องไปซื้อไม้อัดมาตีเองพี่น้อง นะครับ ซื้อแต่ดอกลำโพงมาขันใส่นะครับแล้วก็ในส่วนของสเปคคอนหลังนะครับมาขันใส่ใส่งานได้เลยนะครับ4ชุดนะครับว่าไม่4ชุดพี่น้องครับ4ใบนะครับ แถมนะครับชุดแขวนไปเลยนะครับ1ชุดนะครับตอนนี้นะครับสินค้ามีทั้งหมด4ชุดเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับมีทั้งหมด4ชุด นะครับ โอเคนะครับ1,500 เอ้ย 5,500 บาทพี่น้อง นะครับ 5,500 บาทต่อชุดเด้อนะครับส่วนการส่งนะครับก็หาพี่น้องนะครับออกค่าส่งเอง นะครับใกล้ๆส่งได้นะครับหรือว่าจะรับเองก็ได้เด้อนะครับ ตู้ลำโพง PS 12 ของใหม่มือหนึ่งนะครับตัวนี้อุปกรณ์จะครบนะครับ อุปกรณ์จะครบงานดีนะครับเป็นงานจากแบรนด์ของ N Audio นะครับพี่น้องครับนี่มีฟิลเตอร์ให้พร้อมนะครับตะแกรงสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องมีเบ้าเสียบนะครับมีตีนยางรองนะครับหูจับด้านข้าง นะครับแบบนี้นะครับ ราคานะครับใบละ 1,380 บาทนะครับส่งบวกใบละ 120 บาทนี่พี่น้อง นะครับ 1,380 บาทส่งบวกใบละ 120 บาท นะครับเป็นตู้เปล่าพี่น้องครับย้ำว่าเป็นตู้เปล่านะครับตัวนี้ใส่แหลมตอง8นะครับ ใส่แหลมตอง8นะครับสวยมากนะครับสวยมากอ่ะพี่น้องท่านใดสนใจตัวใดนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 063-0564876 เด้อนะครับมักตัวใดนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับขออภัยที่บ่ได้อัปเดตคลิปให้พี่น้องเฮาได้รับชมกัน นะครับขอโทษหลายๆกันแล้วกันครับเรื่องนี้สุขภาพร่างกายบ่ดีพี่น้อง นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจังพอๆกันใหม่นะครับฝากพี่น้องไว้ในกันแล้วกันเด้อนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองราคาถูกราคาแบ่งปันให้กับพี่น้องเรานะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ